จริงอยู่ผู้คบคนพาลถึงไม่กำทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับการติฉินนินทาว่าผู้คบคนพาลเพราะฉะนั้นนกแขกเต้าจึงกล่าวว่าเอวังพาลุปเสวนา ส่วนผู้คบปราชญ์แม้ไม่สามารถจะเป็นบัณฑิตได้ก็ยังได้เกียรติคุณว่าผู้คบเพื่อนที่ดีงามเพราะฉะนั้นนกนั้นจึงกล่าวว่าเอ จริงอยู่ผู้คบคนพาลถึงไม่กำทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับการติฉินนินทาว่าผู้คบคนพาลเพราะฉะนั้นนกแขกเต้าจึงกล่าวว่าเอวังพาลุปเสวนา ส่วนผู้คบปราชญ์แม้ไม่สามารถจะเป็นบัณฑิตได้ก็ยังได้เกียรติคุณว่าผู้คบเพื่อนที่ดีงามเพราะฉะนั้นนกนั้นจึงกล่าวว่าเอวังทีรุปเสวนาบทว่าปัตตะ ปุตตัดเสวะคือดุจใบไม้สำหรับห่อคันธชาติมีกฤษณาเป็นต้นนั่นแลบทว่าสัมปากังคือทราบว่าตนอบรมแล้วด้วยอำนาจคลุกคลีกับเพื่อนดีงาม บทว่าสันโตความว่าพวกสัมมาทิฏฐิย่อมยังพวกสัตว์อาศัยตนให้ถึงสวรรค์อย่างเดียว พระราชาทรงเลื่อมใสในธรรมกถาของนกนั้นทรงไหว้ฤาษีทั้งหลายผู้มาถึงแล้วตรัสว่าท่านผู้เจริญเมื่อท่านทั้งหลายจะอนุเคราะห์ข้าพเจ้าก็จงอยู่ในพระนครของข้าพเจ้าเถิดดังนี้แล้วเสด็จไปยังพระนคร พระราชทานอภัยแก่นกแขกเต้าทั้งหลายโปรดให้คณะฤาษีผู้มาในพระนครนั้นอยู่ในพระอุทยานทรงบำรุงตลอดจนพระชนชีพ ทรงบำเพ็ญทางสวรรค์เต็มที่แล้วส่วนนกปุปกะอยู่ในป่า ไปตามยถากรรมแล้วเรื่องนกแขกเต้าในอรรถกถาแห่งสติกุมภชาดกในวีสตินิบาตจบ ในครั้งดึกดำบรรพ์ยังมีช้างมงคลชื่อว่ามหิลามุขของพระเจ้าพรหมทัตในกรุงพาราณสีมีศีลสมบูรณ์ด้วยมารยาทไม่เบียดเบียนใครๆครั้นในวันหนึ่งในตอนกลางคืนพวกโจรมานั่งปรึกษากันในที่ใกล้โรงของพระราชาว่าต้องทำทำลายอุโมงค์อย่างนี้ต้องทำอุโมงค์และทำการตัดช่องแล้วลักของจึงจะควรเมื่อจะลักต้องฆ่าและตีจึงจะลัก เมื่อได้อย่างนี้จึงจะไม่มีใครสามารถจะต่อสู้และขึ้นชื่อว่าโจรไม่ต้องมีศีลาจารวัตรต้องเป็นคนกระด้างหยาบคายร้ายกาจ